นิทานไทย
กุญแจทอง
แล้วกระรอกว่าอะไรนะ เงียบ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  ว้าว นี่เจ้าบทเจ้ากลอนอีกแล้วนะ
แต่มันไม่ใช่กลอน นี่คือโอลิเวีย เคอรี่ กับแท็บบี้ เพื่อนนักผจญภัย3คนที่มักจะหาอะไรทำเสมอ พวกเขามีความสามารถพิเศษ โอลิเวียเดินบนทุกอย่างได้ น้ำ เมฆ ใบไม้ แม้กระทั่งอากาศ เคอรี่สามารถสั่งฝนได้ทุกเวลา และแท็บบี้ก็คุยกับสัตว์ได้
โอ้เจ้าหิวงั้นเหรอ เขาไม่ได้หิวหรอกนะ เธอหิวต่างหาก
เธอหิวต่างหาก
และตอนนี้ ทุกคนรวมตัวกันที่ป่าแอมะซอนนิยา3คนกำลังวางแผนเอากุญแจทองในตำนานมาไว้กับมือ
กุญแจทองคือตำนานเท่านั้น ทุกอย่างที่เราเห็นมาตลอดหลายปีทำให้เชื่อว่ามันมีจริงจากที่กระรอกบอกนะแผนที่กุญแจทองนั่นน่ะ น่าจะอยู่กับเจ้าหนูที่อยู่ในหมู่บ้านทางตอนใต้ มันไม่ไกลจากตรงนี้เราดูได้นะ เลิกคุยกับสัตว์ได้แล้วนะโถ ว้าวใจเย็นๆอย่าหยาบคายสิ <laughs> ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือเราอ่ะ นี่ของเธอนะ
โอลิเวีย เคอรี่ กับแท็บบี้รู้จักกันตั้งแต่8ขวบ พวกเขามักจะเจอกันในป่า แล้วเล่นเกมผจญภัยด้วยกัน วิ่งรอบต้นไม้ด้วยกัน ตอนพวกเขา10ขวบ พวกเขารู้ตัวว่ามีพลังวิเศษ จนตื่นเต้นตามประสาเด็ก
ฉันคือราชินีของโลกใบนี้
แต่น่าเศร้าที่คนที่บ้านพวกเขาไม่คิดแบบนั้น
พวกเขาต้องเป็นแม่มดร้ายแน่แน่
มันไม่ดีกับหมู่บ้านเรา เราต้องขอให้พวกเขาออกไป
แม่ไม่สนว่าพวกนั้นจะว่าอะไรลูกนะทั้งแกร่งและทั้งพิเศษพิเศษเท่ากันหมด จำเอาไว้นะจ๊ะว่าพลังของพวกลูกจะทำให้พวกลูกเอาชนะสิ่งชั่วร้ายได้ต้องอยู่ด้วยกันเข้าไว้ ดูแลเธอดีๆนะ
เด็ก3คนถูกส่งไปที่บ้านของกันเทอร์ให้เขาดูแล เขาคือชายฉลาด ที่อยู่ในป่าลึก ขอโทษทีนะโอลิเวีย พ่อทนไม่ไหว
บ๊ายบายนะคะพ่อ
กันเทอร์สอนเด็กๆทุกอย่าง เรื่องการเอาตัวรอด การนั่งสมาธิ การต่อสู้ รวมไปถึงการทำอาหาร
เอ้ยทำไมถึงมีเสียงกันอะ
เพราะว่ามันเสร็จแล้วไง มันคือสิ่งที่จะบอกเราเมื่ออาหารสุก
หนูไม่ชอบทำอาหาร
การทำอาหารคือทักษะการเอาตัวรอด คนเรากินของดิบไม่ได้ เธอกินได้เหรอ และด้วยความพยายาม แท็บบี้ เคอรี่ กับโอลิเวีย ก็เป็นนักรบแกร่งที่ใจดี
เรามั่นใจนะว่าจะไปหมู่บ้านนี้ ไปหาเด็กชายที่มีแผนที่มันไม่ดูแปลกๆเหรอฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้พระเจ้า ฝีมือใครอ่ะ ระวังนะ เร็วเข้า รีบกลับเข้าไปป่าเร็ว ฉันไม่ได้ยินเขาเท่าไหร่ เขาฟังดูโกรธมากเลย เขาโกรธเลยทำให้หมู่บ้านพังนี่ไง ใช่แล้ว อะไรๆมันฟังดูแปลกๆอะ เราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีทางเดียวที่จะรู้ ค่ะ วู้ฮู้ว้าว ไง โอ้โอ้ แทบบี้ ช่วยด้วย มาที่พื้นสิ ฉันจะได้คุยกับเขาได้ จริงเหรอ ได้ยังไงอะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เคอรี่รวบรวมพลัง แล้วเรียกเมฆออกมา
วู้ฮู้ นั่นแหละที่ต้องการล่ะ
ด้วยพลังของลมรอบตัวเธอ เคอรี่ขึ้นฟ้าตามมังกรไป และบังคับให้เขา ลงไปบนบก
ออลลี่ เธอโอเคไหม โอเค ฉันไม่เคยนั่งรถไฟเหาะมาก่อนเลยอะสิ ถอยไปแทบบี้ มังกรตัวนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ อะไรกันเนี่ย นี่เขาร้องไห้เหรอ โอ้น่าสงสารจังเธอบาดเจ็บเหรอ <coughs> โทษทีนะ น่าสงสารเหรอเขาพยายามจะฆ่าฉันนะ อะไรนะนั่นมันน่าเศร้ามากเลย พ่อมดแห่งเบอร์เคิลเหรอเขามาที่นี่เหรอเนี่ย
โอลิเวีย แท็บบี้ กับเคอรี่มองหน้ากันด้วยความห่วง พ่อมดแห่งเบอร์เคล เป็นพ่อมดร้ายที่ทำลายป่าแอมะซอนนิยา แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงมาหลายสิบปี ทั้งสามคนเกือบจะจับเขาได้แล้วครั้งหนึ่ง แต่เขาก็หายตัวไปโดยไม่มีเบาะแส
หนุ่มน้อยที่มีแผนที่กุญแจทองคือเพื่อนกับมังกรน่ะ แล้วเมื่อเขามาเจอกับมังกรที่นี่เขารู้ตัวว่าหมู่บ้านโดนทำลายเขาก็เลยหายไปน่ะ ตอนนี้เขาเป็นห่วงเพื่อนมากๆเลย เฮ้ย สาวๆการตามหากุญแจทองเนี่ยมันเริ่มน่าสนใจแล้วสิจริงนะแต่พ่อมดจะต้องการมันไปทำอะไร เขาบอกว่ากุญแจทองนั้นมีพลังมากมาย จะเปิดประตูมิติอื่นได้ด้วยล่ะอะไรนะโอเค มันแบบว่าเกินคาด กันเธอเล่าให้ฉันฟังเรื่องมิติอื่นมาก่อนนะ
โลกมีหลายแบบ มีโลกที่ดี โลกที่ไม่ดี และโลกที่ไม่ดีกว่า มันสำคัญมากที่จะต้องอยู่ในโลกที่เราเกิดมา การเปิดประตูมิติจะนำมาซึ่งหายนะ
ที่ฉันเข้าใจนะว่าเราเนี่ยจะต้องหยุดพ่อมดคนนี้ไม่ให้ได้กุญแจไป มังกรบอกว่ากุญแจน่ะสำคัญมากๆเลยนะมันอยู่ใต้สายรุ้งเหนือเขาเฮอร์มิตว่าไงนะ มันคือเขาที่สูงที่สุดในโลกเลยนะฉันมั่นใจว่ามังกรพาเราไปที่นั่น เราต้องช่วยเพื่อนของเขานะ พาเราไปที่สายรุ้งได้ไหมคาโด คาโดเอาจริงเหรอ โอ้ มาสิมากอดกันหน่อย <laughs> วู้ฮู้
ที่เขาเฮอร์มิสมันมีลมแรงมาก
ฉันไม่เห็นสายฟ้าเลยคาโด ฉันนี่โง่จริงๆเคอรี่เราต้องการฝนกับพระอาทิตย์ในเวลาเดียวกันเพื่อให้เกิดสายรุ้งเมฆขาวกำลังปิดบังพระอาทิตย์ ฉันน่ะดึงเมฆที่มีน้ำได้เท่านั้นนะ เมฆขาวน่ะมันไม่มีน้ำนะสิ เราต้องให้โอลิเวียขยับเมฆ ออลลี่ล่ะเอ้ยโอเคเอ้ยหุยเรา อยู่ไหนแล้วอะเฮ้ย
โอลิเวียกระโดดขึ้นเมฆที่ไม่มีน้ำ เคอรี่เริ่มรวบรวมน้ำ มันจะต้องเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน โอลิเวียเอาเมฆขาวออกไป เคอรี่ก็เลยเรียกฝนมา และสายรุ้งที่สวยงามที่สุด ที่ทั้งสามเคยเห็นก็ปรากฏขึ้น
นั่นมัน เดี๋ยวสิ กุญแจ แทบบี้
แทบบี้ ทั้งสามคนว้า ว้าวมันง่ายมากเลยที่จะเรียกพวกเจ้ามาที่นี่
นี่นายทำลายหมู่บ้านแล้วเรียกพวกเรามานี่เหรอ
แน่นอนไม่งั้นฉันจะได้กุญแจทองมาได้ยังไงล่ะ สายรุ้งบนเขาที่สูงที่สุด รู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นยากแค่ไหน
ชาวบ้านอยู่ไหนกันหมดอะ
ฮ่าพวกนั้นไม่เคยหายไปไหนพวกนั้นอยู่ตรงนี้แหละที่ต้องทำก็แค่เอาแผนที่มาแล้วก็สร้างภาพลวงตา
คาโด นี่ผงดวงดาว เป่ามันใส่ที่หมู่บ้านเพื่อทำลายภาพลวงตาดูแลเพื่อนๆกับชาวบ้านด้วยนะ เราจะจัดการกับพ่อมดก่อนไป พอแล้วพ่อมดชั่วเราจะไม่มีทางให้แกได้กุญแจ
<laughs> พวกเธอมันก็แค่เด็กผู้หญิงสามคนที่หวาดกลัว
นี่เขาพูดอะไรอ่ะหูฉันไม่ฝาดไปใช่ไหม
เคอรี่ขึ้นฝาไปเรียกเมฆออกมา โอลิเวียเดินบนเมฆ และต่อยพ่อมดเข้าที่หน้า ในขณะนั้นแท็บบี้ก็เอากุญแจมา เธอรู้ว่าในกุญแจมีกระต่ายอยู่ด้วย ทันทีที่เธอถูกุญแจ ก็มีรูเปิดขึ้นกลางอากาศ ไม่นะเธอทำอะไรลงไป พ่อมดถูกดูดเข้ามิติอื่น
ทำได้ยังไงกันเนี่ยไม่รู้สิ ฉันแค่แตะกระต่ายและขอพรว่าให้มันเอาพ่อมดกลับไปที่ที่มันจากมา ฉันไม่ได้คุยกับกระต่ายด้วยซ้ำ
ทั้งสาม รู้ตัวว่าพวกเขาต้องมีพลังที่มีอะไรมากกว่านั้นพวกเขากอดคอกัน แล้วได้ยินเสียงคัดเดิลร้อง คัดเดิลพาสามคนกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อขอบคุณทุกคนที่ช่วย และแท็บบี้ก็สัญญาว่าจะอยู่ข้างคัดเดิลเสมอ กลับไปที่กระท่อมกันเทอร์ก็ได้รับฟังเรื่องราวจากทั้งสามคน ไม่แน่ได้เวลาที่จะเล่าเรื่องที่มาของพลังของพวกเธอแล้ว ทั้งสามคนทึ่งที่ได้ฟังและอยากจะรู้เรื่องอดีตของตัวเองมาก แต่ไว้มาเล่าต่อกันทีหลังนะ